เดี๋ยวจะหาว่านั้นผมมา เขา
อะไร
เขา
ขายแก้ว
มาเจอโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหไม่รอไม่รอ
ไม่เป็นไรผมไม่มีตังค์อยู่แล้ว
<laughs>
อาชีพพ่อใครอย่าไปล้อเล่น
แล้วกรอบเงินเท่าไหร่
นั่น
เอาอะไรดี
เอาดีๆเลย พวกมันไม่ใช่เงินนะ
พัน
เงิน
โอ้โหดำขนาดนี้ไม่ใช่เงินเหรอครับ
ไหน
เงินส่องดูก่อนผมส่องแล้วเงิน
อ๋อซื้อทองบ่อยก็เลย
เออซื้อทองบ่อย
<laughs> เลยตาเพี้ยน
โอ้โหนี่ซื้ออันนี้300ได้ไหม
อะไรนะ
โอ้
300
เขาจบกันไป40กว่าเมื่อกี้300
อะไร40 กว่า
เนี่ย
เพราะอะไรเนี่ยโอ้มาสุดโทษดีโทษ
อะไรนึกว่าอะไร
โอ้โห คุณนึกว่าหลวงพ่อทวีปไงท่าน
โอ้เหรียญใหญ่มาเลยขนาดนี้เนี่ยนะ
โอ้
เหรียญใหญ่อย่างงางเลย
เอาไหนไหนไหนรูปถ่ายอ่ะมาดูดิ
ลูกชายขายแล้ว วีสายทอง
โอ้ทรมานใจที่หายเลยไม่ถึงเลย
ป่าวีซื้ อดีอยู่แล้ว
ป่าวีแบ่งป่าวีแบบ
แล้วเหลืออะไรบ้าง
ไม่เอา ก็ได้แหวนพระอิมมา
อ่ะชมหน่อย
ซื้อมา300จะเอากำไร500เป็น800น้อยขานุขาย1,500
อืม
เอาลูกมือแล้วก็ได้
อันนี้ผมซื้อตัด2,200ได้ไหม
เราแบ่งกันไป
เอา
ทำกิน
ให้ผม300เอาให้ผม
<laughs>
ตัวจริงชัดเจน
300
อะไรอันนั้นมันแหวะอันนั้นมันหายาก
จริงเหรอ
อะไร
ทรงมันอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าแหวนพิรอด
เนี่ยนะ
นี่ตัวจริงครับ
พี่อะรอดอะผมไม่รอดพี่
ทางนี้ไม่รอดก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็เราเห็นเขาขาย1,000 กว่าเรามาขาย800นะไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าไง
ไม่แต่ในเว็บยูขาย5,000
ฮะผมเอาแค่นี้พอ
ผม search นะ
ผมซื้อ300ผมเอากำไร500พอ
คุณเอากำไรเท่าตัวพอแล้ว
ไม่ได้น้อย
ได้ผมจ่ายเลยผมไม่มีนี่เลย
ไม่ได้น้อย กว่าจะผมจะขี่ผมตื่นตี 4นะ
โหตีสี่
อ่า
แล้วก็
เลย
ตี 4
โห
เพื่อไปตลาดหน้าศูนย์วันนี้ไปได้ซื้ออันเดียว
กาดน้ำไก่หรือเปล่าตีสี่
นี่เอาดีเลยเอากำไรเท่าตัวพอแล้ว
ง่วงง่วงก็ง่วง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้อยอันนี้พูดเรื่องจริงเลยจะให้ไหว้ก็ยอม
อะไร
เติมน้ำมัน1,000วันนี้เมียขอตังค์เมีย10,000เมียไม่ให้ด้วย
ไม่โทรมาขอผมอ่ะ
อืม
ไม่ได้ วันนี้เจอเจริญสีทองรถถังจะฟิตซื้ออยู่แล้วพวกเปิดมา30,000มึงที่ไหนมึงไงวะ
คุณเห็น อืม
ทองอุ้ย
กี่กรัม8 กรัมถึงไหม
7 กรัม
ทองไม่น่าต่ำ7 กรัม
อืม
เพราะเฉพาะหัวสิ่งนี่ก็น่าจะมีประมาณ2 กรัม
ทองหมื่น
เออ
7 กรัมนี่เท่าไหร่เนี่ย
สรุปสุดท้ายเท่าไหร่นะ
ทอง20,000
เอา800
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ซื้อมา300
ซื้อ300เอาเท่าไหร่นะ
ใช่ เอา800
เอา800
กลัวอะไรผมนั่งด้วยอ่ะ
นี่จริงด้วยผมจริงด้วย
โอ้โหนี่นะ
เดี๋ยวผมนั่งด้วย
<coughs>
300
800เฮ้ย
โอ้ค่าตัว
ไม่ซื้อก็นอนไม่หลับว่ะ
ค่าตัวดี
ก็เรารู้แล้วเขาหายได้1,000 กว่าเหมือนเขา
<laughs> อือหือ
เราก็
มันก็ต้องอย่างนั้น
นี่นะก็จัดไปจัดไปจัดไป
ดีใจที่เรายังดูเป็น